รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the million roads that I passed, and in so many people I have known, I heard so many words telling what is love, but I don't know among them what is real.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเวลาดีๆแบบนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้เปิดทีวีมาแน่นอนช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เจอกับเรานะคะ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าความรักนั้นยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกของเราอย่างมากมายนะคะ ซึ่งรายการของเราผลิตโดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย และสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมอาสนวิหารประจำสังฆมณฑลราชบุรีกัน เดี๋ยวไปดูความงดงามรวมถึงประวัติของที่แห่งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพันและนิวกับเรื่องราวงานแพร่ธรรมของสังฆมณฑลราชบุรีกันอีกครั้งค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขกเพราะพวกเราสัญญากันว่าในเทปนี้ พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปชมอาสนวิหารหลังนี้ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อพยงมณีราช อุปสังฆราชของสังฆมณฑลราชบุรีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก ด้วยความยินดีนะครับที่จะต้อนรับพวกเราทุกคนมารู้จักอาสนวิหาร คำว่าอาสนวิหารนี้เราอาจจะแปลกใจกับคำคำนี้ เป็นวัดของพระสังฆราช ส่วนที่บริเวณที่อื่นที่เป็นคริสตชนรวมอยู่เนี่ยเราจะเรียกเฉยๆว่าวัดนะครับ
คุณพ่อครับผมอยากคุณพ่อเล่าถึงประวัติความเป็นมาของอาสนวิหารหลังนี้ครับ
อาสนวิหารหลังนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ว่าอาสนวิหารจะมีได้ก็จะมีจำนวนคริสตชน คริสตชนคือคาทอลิก สองร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะเราเริ่มกลุ่มคริสตชนที่นี่ อาสนวิหารที่นี่ถ้าเป็นวัดคือวัดหลังที่สาม เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีวัดนี้มีอายุมานะครับ ก็เริ่มจากคริสตชนชาวจีนที่กาลวา นะครับอพยพมาอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้ก็คือถอยหลังไปซึ่งเราเรียกว่าบริเวณวัดสี่หมื่นห่างจากนี้ไม่ไม่มากนัก แล้วก็เริ่มหวังวัดวัดหลังแรกโดยที่ว่าคุณพ่อซึ่งเป็นมิชชันนารีนั้นเดินทางมาจากวัดกาลวา ผ่านแม่น้ำท่าจีนมาแม่น้ำแม่กลองแล้วก็เข้ามาเยี่ยมคริสตชนแถบนี้ประมาณ สามสี่ เดือนมาครั้งและต่อมาก็ได้ตั้งให้นายฟรังซิสโกไงให้เป็นครูเป็นหัวหน้ากลุ่มคริสตชนดูแลแทนคุณพ่อเจ้าวัดหลังจากนั้นจำนวนก็มากขึ้นในประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่าประมาณมีถึงสี่ร้อยคนจึงต้องอพยพมาที่บริเวณตรงหัวมุมแม่น้ำนี้แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำแม่กลองคลองดำเนินสะดวกนะครับซึ่งขุดในรัชกาลที่สี่เพื่อเชื่อมระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีนนะครับนั่นคือวัดหลังที่สองต่อมาวัดนี้คุณพ่อซานม่อนเป่าซึ่งเราจะเห็นรูปท่านที่หน้าบ้านพักพระสงฆ์ท่านเป็นคนที่สร้างวัดโดยใช้เวลาทั้งหมดหกปีและเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ขอให้ความรู้พื้นฐานว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าปีแล้ว นะครับโดยที่วัดหลังนี้ไม่มีเสาเข็ม แต่ข้างใต้ที่พวกเรายืนอยู่เนี่ยฮะเป็นซุงที่เอาซุงมาวางต่อๆกันเป็นเหมือนเสาเข็มหลังจากนั้นชาวบ้านก็กลางวันทำงาน ตอนตอนเย็นก็มาช่วยกันทำอิฐอิฐก้อนใหญ่ๆเพื่อวางตรงนี้แล้วถ้าเราเข้าไปดูเราจะเห็นว่าทำไมบริเวณข้างในวัดเนี่ยจึงเย็น เขาใช้อิฐก่อนะครับหนึ่ง แล้วก็ก่อตรงกลางจะใช้ขี้เถ้าแกบ ขี้เถ้าแกบที่เกิดจาก เปลือกไอ้เปลือกข้าวนะฮะเอามาเผาแล้วใส่เข้าไปตรงกลาง ส่วนวิธีฉาบปูนนั้นเขาก็จะใช้น้ำตาลบริเวณนี้คือบริเวณที่มีน้ำตาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยซึ่งเราเรียกว่าน้ำตาลจากบางช้างแล้วก็จะใช้ปูน ตำกับขี้เถ้าแกบแล้วก็รวมกับน้ำตาล แล้วก็ผสมปูนแล้วก็ฉาบมันก็เลยกลายเป็นสีเทาดำแบบที่เราเห็นอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เป็นสีสีทั่วๆไปนะฮะแต่เป็นสีที่เกิดจากสีธรรมชาตินี่คือโกธิก โกธิกอย่างที่สองที่สำคัญมากก็คือกระจกสี เราเห็นด้านบนนะไหมฮะเห็นไหมลูก เราเริ่มตั้งแต่แรกจนถึงจบสุดท้ายเนี่ยเป็นกระจกสีที่นำมาจากประเทศฝรั่งเศสเป็นประวัติเกี่ยวกับแม่พระ สถาปัตย์โกธิกต่อไปก็คือบนเพดาน จะโชว์โครงสร้างแบบที่หนูเห็นใช่ไหมลูกเห็นไหมเห็นโครงสร้างนะครับและสีของโกธิกจะเป็นสีเขียวอ่อนกับเป็นสีทอง นี่คือสถาปัตยกรรมของโกธิกที่มาจากประเทศฝรั่งเศส พวกเธออาจจะถามพ่อว่าทำไมที่นี่จึงเป็นโกธิก เพราะมิชชันนารีคือบาทหลวงที่มาเข้ามาสอนศาสนากลุ่มแรกมาจากประเทศฝรั่งเศส ครับ
คุณพ่อคะแล้วหนูสังเกตเห็นว่าทำไมต้องมีผ้าคลุมที่รูปปั้นนี้ด้วยอะคะ
เทศนี้เทศกาลนี่เป็นเทศกาลมหาพรตเป็นเทศกาลที่เราจะต้องชำระจิตใจของเรานะครับเปลี่ยนแปลงความประพฤติของเราที่เราเรียกในภาษาคริสต์ว่ากลับใจ ฉะนั้นทุกอย่างนั้นรออย่างเดียวนะครับ ผ้าทั้งหมดเนี่ยถูกปิดดูเหมือนว่าเวลานี้เมื่อเข้าวัดเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเศร้ารู้สึกไม่เห็นรูปพระอีกจะเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือวันปาสกา วันปาสกาคือวันที่พระเจ้าเสด็จกลับเป็นขึ้นมาฟื้นคืนชีพภาพเหล่านี้รูปเหล่านี้ก็จะมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
คุณพ่อครับอยากให้คุณพ่อพาพวกเราไปชมใกล้ๆพระแท่นหน่อยได้ไหมครับ
ครับด้วยความยินดีเพราะว่า ศาสนาคริสต์ของเราเนี่ยส่วนสำคัญของตัววัดเนี่ยก็คืออยู่บริเวณที่เรากำลังจะเดินไปตอนนี้นะครับเชิญเลยครับ ก็ตามที่พ่อได้อธิบายแล้วข้างบนจะเป็นกระจกสี สเตนกลาสซึ่งมาจากประเทศฝรั่งเศสรองลงมาจะเป็นปูนปั้นนูนออกมาซึ่งเป็นพระทรมานของพระเยซูเจ้าและนี่คือรูปกระจกสีที่เป็นนักบุญของผู้หญิงนะครับส่วนทางด้านนี้เธอจะเห็นว่า เป็นที่สำหรับยืนในการเทศนาในสมัยก่อนซึ่งไม่มีเครื่องขยายเสียงณจุดนี้พระสงฆ์เดินขึ้นไปและเมื่อพูดเสียงจะมายังสมุดนี้จะเป็นเสียงที่ก้องนะครับและส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของวัดนี้เราจะเห็นว่าทางด้านขวามือนะครับจะเป็นที่ฝังศพของบรรดาคุณพ่อคุณพ่อท่านหนึ่งคุณพ่อซันม่อนเป่าที่สร้างวัดนี้ศพท่านจะอยู่ที่นี่แล้วก็จะมีศพของพระสงฆ์ที่มาแล้วก็เสียชีวิตที่นี่นะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่อยู่ของนักขับร้องซึ่งนักขับร้องถ้าเป็นงานฉลองใหญ่ฉลองที่มีคนมาเยอะที่อยู่ของเขาจะเป็นข้างบน นั่นคือที่อยู่ของนักขับร้องแล้วก็ขึ้นบันไดเวียนขึ้นไปนะครับขึ้นไปนะครับเพื่อไปร้องเพลงในพิธีนะครับแล้วเราก็กำลังจะเข้ามาในส่วนที่สำคัญที่สุดลูก นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดในอดีตไม่มีใครสามารถขึ้นไปได้นอกจากบรรดาพระสงฆ์เท่านั้น
คุณพ่อครับสถานที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ประกอบพิธี ของสงฆ์นะครับและมีส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือบริเวณพระแท่น ตรงกลางจะเห็นว่าเป็นตู้เราเรียกว่าตู้ศีลตู้ศีลก็คือตู้ที่มีพระเยซูเจ้าประทับอยู่ เพื่อจะรู้ว่ามีศีลหรือพระเยซูเจ้าอยู่ในตู้ศีลนั้นเราก็จะต้องมองที่ตะเกียง ถ้ามีศีลมหาศีลหรือพระเยซูเจ้าอยู่ตามความเชื่อของเราตะเกียงจะจุดอยู่ และบริเวณพระแท่นเราจะเห็นความเป็นโกธิกก็คือสีเขียวอ่อนกับสีทอง ทั้งด้านขวามือของพวกเรานี้มีเพียงวัดเดียวในสี่จังหวัดนี้ที่มีที่นั่งตรงนี้ซึ่งเราเรียกว่าอาสนะของพระสังฆราชประจำสังฆมณฑลในเวลาที่มีพิธีกรรมสำคัญจะประกอบที่วัดนี้ถือว่าเป็นวัดของพระสังฆราช
คุณพ่อครับที่ผมเดินมาที่อาสนวิหารผมเห็นป้ายภาษาจีนป้ายนั้นคืออะไรล่ะครับคุณพ่อครับ
เป็นคำถามที่ดีมากที่ต่อตอนที่แล้วที่พ่อบอกไว้ สองร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยชุมชนกลุ่มแรกที่มาที่เนี่ยเป็นชุมชนชาวจีนที่มาจากวัดกาลวาดังนั้นในเวลาที่เขามาสร้างวัดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรักษาความเป็นคนจีนไว้และบรรดามิชชันนารีนั้นก็รักษาวัฒนธรรม จึงให้มีภาษาจีนสี่ตัว และเป็นจีนสี่ตัวที่ผมพยายามเรียนมาเขาก็แปลว่าเทียนจู้เสียมตึ้ง แปลภาษาไทยว่าเป็นบ้านของพระบิดาที่อยู่ในประเทศเสียมก็คือประเทศสยาม นั่นก็คือบ้านของพระในประเทศไทยนั่นเองก่อนนะครับ
คุณพ่อคะแล้วอาสนวิหารแห่งนี้มีพิธีกรรมวันไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับทุกวันเลยก็จะมีพิธีบูชาขอบพระคุณตอนเช้า หกโมงสิบห้า ทุกวัน แล้ววันเสาร์ก็จะมีพิธีบูชาขอบพระคุณตอนค่ำประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะมีพิธีบูชาขอบพระคุณสองครั้งเช้า หกโมงสิบห้า และตอนสายเวลา เก้าโมงนะครับ
เอาละครับพวกเราก็ได้รับความรู้ความเป็นมาและชมความสวยงามของอาสนวิหารหลังนี้แล้ว ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ครับยินดีครับ
ในตอนต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามชมในตอนหน้าห้ามพลาดนะครับ
พบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้พวกเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกวันทั้งวันมีเรื่องต้องทำตั้งหลายอย่างแต่ก็ยังไม่เคยสะดุดที่ตรงไหน ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา
ให้เงินเดินทางให้ชีวิตเดินไปบัวหลวง เอ็ม Banking
Can you tell me what can you offer this office?
My name is Gonika. Um,
My name is Rinda. I graduated from Saint Teresa International College with a degree of Business Administration. During my college year, Saint Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you.
เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาส วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา เพราะเรารู้ว่าชีวิตของคุณมีค่ากับใครอีกหลายคน บริษัทอินเตอร์การ์ดกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด
มาถึงช่วงของมินิซีรีส์นะคะเรายังติดตามตอนจบของตอนรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่ขโมยของในบริษัทของอารีไปและหัวขโมยคนนั้นจะโดนจับได้หรือเปล่าไปติดตามกันเลยค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
พ่อมีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อย พอดีพนักงานแม่บ้านอ่ะที่บริษัทเขาลาออกต้องหาคนใหม่มาแทน
อ๋อแม่นึกได้แล้วน้องสวยไงสามีเขาเพิ่งเสียไป
เป็นไงบ้าง มาทำงานอาทิตย์กว่าแล้ว
ทุกคนที่น่ารักมากเลยค่ะหาอะไรอยู่เหรอคะน้องเกรซ
หากระเป๋าตังค์อะค่ะพี่สวย
ในบริษัทเราเนี่ยมันจะมีขโมยได้ยังไง
วันนี้ไปรวยอะไรมาเนี่ย ปกตินี่นะงกจะตาย
เอ่อ มันมีจ็อบพิเศษแล้วเงินมันเพิ่งออก
คุณอารีคะ คุณอารี คุณอารีคะ
อืม ว่าไงคะ
เอ่อคือคุณอารีลืมแหวนไว้ในห้องน้ำนะคะ
เออจริงด้วยแหวนตั้งงานสงสัย พี่ลืมไว้ตอนล้างมือ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าสวยเจอตรงอ่างล้างมือนะคะ
อ๋อ ดีเนอะ ที่สวยเจอ โอ้ไม่งั้นหายไปแย่เลยพี่เมตตาเล่นงานพี่แย่เลย
ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวสวยขอกลับไปทำความสะอาดห้องน้ำต่อก่อนนะคะ
เออโอเคค่ะขอบใจนะ
อุ๊ย ขอขอโทษค่ะพี่สวย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะน้องเกรซ
ค่ะ เอ้า จะรีบไปไหนของเขาวะ
มันหายไปไหนวะ เฮ้ย
เจ๊
เออ
หาอะไรวะ
กระเป๋าตังค์อะดิมีตังค์ตั้งหมื่นหนึ่ง
เฮ้ย เงินตั้งหมื่น
เฮ้ย
หาดียัง
ก็ดีแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาตั้งไว้บนโต๊ะแล้วกลับมาก็หายไปเลย
มันจะหายไปได้ไง ในเมื่อตรงนี้มันก็มีแค่พวกเรา
อืม
อืมนั่นดิ เมื่อวันก่อนน่ะเงินแกก็หายไปแล้วรอบนึง
ว่าออฟฟิศเราเนี่ย มันต้องมีขโมยแน่ๆเลย อืมแล้วนี่ยายเกรซหายไปไหน
เป็นไปได้ที่เกรซจะเอาไป เพราะวันก่อนกระเป๋าตังเกรซก็หาย สงสัยต้องขโมยคืนแน่เลย
นี่เกรซ จับได้นะตบให้กลิ้งเลย
โหดไปเปล่าวะ
ไม่โหดหรอกถ้าจับได้เป็นขโมยนะน่าดู
โวยวายอะไรตี
กระเป๋าตังค์ผมหายครับพี่อาลี
ไปลืมไว้ที่ไหนเปล่า
ผมตั้งไว้บนโต๊ะเลยไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาเนี่ยครับแล้วผมก็หาทั่วแล้วด้วย
อืม อะไรกันออฟฟิศเราวันก่อนเคสก็บอกว่าเงินหาย
ผมว่ายายเกรซเนี่ยครับน่าสงสัยที่สุด
หยุดเลยนะพี่ตี จะกล่าวหาใครอ่ะมีหลักฐานเปล่า
แล้วมันจะเป็นใคร ถ้าไม่ใช่เธอ
ใช่ของพี่ตีป่ะ
นี่ไงใช่เลย คืนมา แล้วเธอขโมยเป๋าตังค์ฉันทำไม
แกไม่ได้ขโมย
ก็นี่หลักฐานที่อยู่ตรงๆว่าเธอเป็นคนเอาเป๋าตังค์ฉันไป
แกรู้แล้วกันว่าใครทำ
ใครเหรอเกต
พี่สวยค่ะพี่อาลีแกเห็นพี่สวยเอากระเป๋าตังค์ทิ้งลงถังขยะ
อืม สวย เดี๋ยวไปพบพี่ที่ห้อง
ขอโทษสักคำก็ไม่มีนะคนเรา
ขอโทษ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ว่าคนขยันขยันคนดีแบบพี่สวยเนี่ย จะกลายเป็นหัวขโมยไปได้อะค่ะ
พ่อก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่พี่สวยเขารับสารภาพเองเลยนะ
แล้วคุณจับส่งตำรวจหรือเปล่าคะ
อืม ผมก็แค่ไล่เขาออกไปอ่ะแล้วก็ตักเตือนเขาไว้ว่าอย่าไปทำกับที่อื่น
แต่นาว่าถ้าเกิดพี่สวยเขาสำนึกผิดก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าไม่อะ ในอนาคตไม่พ้นคุกพ้นตารางแน่ๆค่ะ
นั่นน่ะสิ เห็นอยู่เป็นคนดีแท้ๆ ไม่น่าเลย พ่อจ๊ะ อย่างนั้นแม่ต้องขอโทษพ่อด้วยนะ ที่มองคนผิดไป
มันก็ต้องเรียนรู้กันนะ การที่รู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ย มันต้องศึกษากันให้นานๆ สังคมทุกวันเนี่ยมันอยู่ยากจริงๆนะ
นั่นน่ะสิ การดำเนินชีวิตถ้าไม่มีแนวทางที่ชัดเจน อาจหลงผิดได้ ดีนะ ที่พวกเราเดินตามคำสั่งสอนของพระเยซูเจ้า
ลูกๆก็จำไว้แล้วกันนะ การที่คนเราเนี่ย ต้องศึกษากันให้นานๆ ดูพฤติกรรมเป็นหลัก อย่าเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้ง นะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณพ่อ เพราะว่าอันนามีคุณพ่อกับคุณแม่เป็นภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
ผมก็เหมือนกันครับ แต่ผมมีอะไรจะสารภาพอะครับ
มีอะไรเหรอลูก
คือผมเอาเศษตังค์ของคุณพ่อครับ ไปใส่กระปุกอะครับ
นั่นน่ะสิ เพราะว่ามันหายไปไหน นึกว่าคุณแม่เก็บไว้
เอาเอาไว้ถึงบ้านแล้วผมจะแคะกระปุกคืนให้นะครับ
ฮะ เอางั้นเหรอ เฮ้ย จะหนีไปไหน เอามาคืนเดี๋ยวนี้ ไปสารภาพบาปคุณพ่อก่อน อานนท์ วิ่งหนีเลยนะ
จากละครที่เราเพิ่งได้รับชมกัน ก็ได้ให้ข้อคิดกับเราว่าการที่เราจะตัดสินใคร ให้เรานั้นต้องมองกันให้ถ่องแท้เสียก่อน จึงค่อยตัดสิน อย่าตัดสินแต่เพียงสิ่งที่เราเห็นในภายนอก เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าก็ได้สอนศิษย์ของพระองค์ ด้วยนิทานเรื่องการทำทานของเศรษฐีและหญิงม่ายที่เศรษฐีนั้นได้ทำทานจำนวนมาก แต่หญิงม่ายนั้นทำทานเพียงเล็กน้อย แต่ในเบื้องหลังนั้นเศรษฐีทำทานมากก็จริง แต่ว่าได้ใช้เงินส่วนที่เหลือใช้มาทำทาน แต่ในขณะที่หญิงม่ายนั้นทำทานเพียงเล็กน้อย แต่ก็ได้ใช้เงินที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงชีวิตของเธอมาทำทาน ซึ่งตรงนี้ก็ได้ให้บทสอนแก่เราว่าในการที่เราจะตัดสินใคร เราต้องมองทั้งภายในและภายนอก อย่ามองแต่เพียงภายนอกแล้วตัดสิน เพราะถ้าเรามองภายนอกว่าดีแล้วตัดสิน ซึ่งภายในอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ ในทางกลับกัน ถ้าเรามองภายนอกว่าไม่ดีแล้วตัดสินว่าไม่ดี แต่ข้างในแล้วอาจจะเป็นคนดีก็ได้ ดังนั้นเราจึงต้องมองให้ครบถ้วนทั้งภายในและภายนอกจึงค่อยตัดสิน เพื่อเราจะได้รู้จักบุคคลนั้นอย่างถ่องแท้
ดูมินิซีรีส์ตอนนี้แล้วก็คงจะได้ข้อคิดกันไปไม่มากก็น้อยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมเราไม่สามารถตัดสินคนที่ลักษณะภายนอกไม่ว่าจะเป็นคนหน้าตาดี บางครั้งเนี่ยความประพฤติอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ และสัปดาห์หน้ามินิซีรีส์จะนำเสนอตอนอะไรต้องรอติดตามกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงจิตารมณ์ของคณะกับภารกิจในสังคมไทย วันนี้ไปชมกันว่าผู้ใหญ่ท่านไหนจะมาพบกับเราค่ะ
Our congregation has its roots from Saint Elijah and the great saints of Carmel, Saint Teresa of Jesus and Saint John of the Cross. Our founder, Blessed Francisco Palau, who is the son of Saint John from the Discalced Carmelites, deemed it his special mission to contribute to the Church, with Carmel being prayer and mission the active life. So our congregation has been here in Ratchaburi for almost twenty years. We are assigned in the pastoral care of the migrants and in pastoral care in the parishes. Currently, we are working in Saint Luke's Parish, Saint Agnes Parish, and, uh, Saint Angela Merici Parish. And there are sisters who are working in Daruna Ratchaburi Commercial School and in, uh, Daruna Ratchaburi School. The life-giving force, which gives us passion to serve the Church, is what Father Founder has taught us. I live and will live for the Church. I live and will die for her.
และก็หมดเวลาของรายการ Power of Love แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมว่าเรามีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันด้วย ไปฟังคำถามกันเลยค่ะ อาสนวิหารประจำสังฆมณฑลราชบุรีมีชื่อเต็มว่าอะไร ส่งคำตอบมาได้นะคะ ที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ชั้น แปด อาคารสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย หนึ่งสองสองทับหนึ่งหนึ่ง ซอยนนทรีย์ สิบสี่ ถนนนนทรีย์ ยานนาวา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ วงเล็บมุมสองว่ารายการ Power of Love หรือว่าส่งมาที่อีเมลก็ได้นะคะ ที่ power of love at thai catholic media dot com ค่ะ ของรางวัลมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ และกลับมาพบกับ Power of Love ได้ใหม่นะคะ เป็นประจำ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สำหรับวันนี้นะคะ นิน่าลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
พระศาสนาจักรไทยร่มเย็น
สู่ปีปิติสุข ทุกผู้ได้เห็น ที่มีที่เป็น พระเจ้าได้ทรงจัดวาง ทุกสังฆมณฑลคริสตชนมิเคยร้าง แสงทองส่องทางสว่างไสวัยใจปรีดา เราจึงพร้อมใจขอบคุณพระเจ้ากันในวันนี้ ปีศักดิ์สิทธิ์พระศาสนาจักรไทย สรรเสริญพระคุณพระการุณที่ทรงมอบให้ทุกๆปีที่ผ่านไปพระทรงชัยทรงดูแล